วิดีโอนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานกับ file นะครับ upload file นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ไป เปิด file ขึ้นมานะครับ ทีนี้ผมก็ใช้อยู่ file เดียวนะครับ ก็จะเป็น simple นะครับ simple ที่เอาไว้ใช้ test นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ สามารถที่จะเซฟเป็น file ที่เกี่ยวกับเรื่องนั้น อย่างเช่น บทหนึ่งบทสองบทสามนะครับ แต่ทีนี้เพื่อความง่ายนะครับในการ สอนแล้วก็ในการเรียนรู้นะครับ ก็ขอใช้เป็น file เดียวนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ลองทำตามเนี่ยก็จะลอง เซฟเป็นบทบทต่างๆนะครับ ก็ได้นะครับ อย่างนั้น โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ก็เปิดใน Notepad plus plus นะครับ ในนี้ผมก็คงไว้นะครับในเรื่องของ Meta Charset นะครับ เป็น ยู ที เอฟ แปด เพื่อที่จะให้มันรองรับภาษาไทยได้นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดฟอร์มนะครับ เปิดฟอร์ม Method การทำงานกับ file นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าอันดับแรกเนี่ย ฟอร์มนะครับต้องมี method เป็น post เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะไม่ทำนะครับ ถ้าเป็น get เนี่ย ไม่ได้นะครับ เวลาทำงานกับ file ต้องเป็น method post อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมดู ดูโน้ตนิดนึงนะครับ encrypt type แล้วกับ multipart form data อันนี้ก็ผมขอก๊อปนะครับ เพราะยาวมาก เนาะผิดนะครับ N C type multipart form data นะครับ แล้วก็ หน้าที่เราต้องการนะครับ ก็จะเป็น action หน้านี้ก็ผมก็กำหนดเป็นว่างๆไว้ก่อนนะครับ เป็นภาษาเป็น html โอเค อันนี้เราก็จะมี field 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 หนึ่งนะครับ เป็น file นะครับ ให้ upload file จะบอกว่า เรียกว่า file input type เท่ากับ file name เท่ากับ pic นะครับ ต่อมา ต่อมานะครับก็ จะมีการ อ่าต่อไปเราลองเอ่อทำ step easy ก่อนนะครับ ง่ายๆก่อน ก็แค่ใส่ submit ไปนะครับ submit input name แล้วก็ submit value เท่ากับ send นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยมันต้องมีการกำหนดสิ่งที่เรียกว่า input type hidden เป็น max file size นะครับ ก็คือขนาด file ที่ใหญ่ที่สุดที่จะสามารถ upload ได้ได้ แต่ทีนี้เนี่ยที่เราไม่กำหนดเนี่ยมันก็จะใช้ค่า default นะครับ ก็คือสองเมก คือ upload file ได้ไม่เกินสองเมกนะครับ ถ้า upload สองเมกขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลองกันดูก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็อิงตามค่า config นะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปทำการเอ่อ modify ไปไว้บ้างนะครับ ก็คือมันอาจจะไม่เหมือนกับเครื่องที่ที่ผู้ผู้เรียนนะครับ ได้ทดลองอยู่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองตัวอย่างนี้กันดูก่อนนะครับ เพื่อความเข้าใจ ซึ่งตัวอย่างนี้เอ่อลงล่างครับ แล้วก็อันดับแรกนะผมจะลองเอาค่า pic name ครับ pic name ชื่อของรูปนะครับ เอามาโชว์ ผมก็เขียนตรงนี้นะครับว่า if เอ่อ string ขีด post submit ไม่เท่ากับค่าว่างนะครับ ก็ให้ echo br ตามด้วยชื่อของ file นะครับ ออกมาแสดงบรรทัดนี้นะครับบรรทัดนี้เนี่ย มันจะหมายความว่าถ้าปุ่ม submit เนี่ย ถ้าไม่เท่ากับค่าว่างก็คือมีการกดปุ่มมาครับ หรือเราจะอาจจะเขียนได้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ใช้อย่างนี้ครับ isset นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกวิธีที่เราชอบนะครับ ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองรัน file ดูนะครับ รัน file ที่ชื่อว่า simple ก็จะมี your file นะครับ ให้คุณกดเมาส์นะครับ เสร็จปุ๊บ อ่ะ ผมก็ upload index ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กด send ปุ๊บ เห็นครับ คือว่า index จุด html อันนี้เป็นชื่อของ file นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะมีขนาดครับ แล้วก็ type ที่ผมจะแนะนำนะครับ ต่อไป ไป br แล้วก็ ตัวนี้ครับตึ๊บ pick size นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นท้ายนะครับ ท้าย ท้ายเนี่ยเราเอาไว้เช็คได้นะครับ จะมีประโยชน์ในการเช็ค จะเป็นชื่อขนาดแล้วก็ชนิดนะครับ เดี๋ยวเราลองส่งใหม่นะครับ คราวนี้เราเป็นเอ่อเป็น txt นะครับ ตึ๊บ เห็นไหมครับเว็บที่จะทำ txt ขนาดเนี่ยมันก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นไบต์นะครับ เป็นไบต์เป็น เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ขนาดของมัน เนี่ยครับ ก็จะอิงตามนี้ ซึ่งไอใน php เนี่ย ก็จะคิดค่าออกมาตรงเห็นไหมครับไบต์ถ้าหากว่า เออเป็น size on disk เนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง แต่ว่านี่ก็เป็นขนาดของมันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไบต์นะครับ ก็ถ้าเทียบกันก็คือเอ่อมันก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับสำหรับสองตัวนี้ ซึ่งเอ่อถ้าหากว่าเป็นหนึ่งหนึ่งพันเนี่ยเขาจะเรียกว่าหนึ่งกิโลไบต์นะครับ ถ้าเป็นหนึ่ง หนึ่งล้านก็จะเป็นหนึ่งเมกนะครับ ซึ่ง file นี้เบามากนะครับ เพราะว่ามันเป็น txt เป็นรูปแบบที่เอ่อไม่มีเขาเรียกว่าแท็กแท็กมีอะไรมาครอบนะครับ จะเป็น file ที่เบามาก ซึ่งถ้าเป็นรูปเนี่ย เดี๋ยวผมหารูปนะครับ ไปเบาที่รูป อ่ะ แล้วก็ลอง send ดูนะครับปุ๊บนะครับเริ่มชื่อว่า ศูนย์ สอง ส่วนอันเนี้ยก็จะมีขนาดประมาณ สามเค นะครับ สามกิโลไบต์ ก็คือ สามพัน แล้วก็ชนิดของรูปเนี่ยก็จะเป็น image gif นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอย่างนะครับ ซึ่งเป็นการ upload ด้วย Internet Explorer นะครับอืมหาไม่เจอครับ Internet Explorer หายครับ เราจะพิมพ์ว่า ไอ อี Explorer อืม ชื่อจริงมันชื่อว่าอะไรนะ Microsoft Internet Explorer อยู่ไหนวะ เราหาไม่เจอนะครับ ไปไหนดี นี่เหมือนกับ Internet Explorer ไม่ได้อยู่ในเครื่องผมนะครับ เอ่อ เมื่อกี้ผมก็ทำการ stop วิดีโอนะครับ แล้วก็ไปกดเปิดออกมานะครับ ไม่รู้ว่าใครมือบอลนะครับ ไปปิดมันไว้นะครับ อ่า มาแล้ว Internet Explorer ตัว ไอ อี นะครับ ตัวนี้ เออ เราไปที่ localhost นะครับ localhost แล้วก็ simple อ่า จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราทำการเลือก upload file แล้วก็คลิกไป แล้วก็รูปนะครับ อันนี้มีรูปจุดกิฟนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูความแตกต่าง อ่า นะครับ file นี้ upload ครับ จะเห็นได้ว่านะครับ type เนี่ยจะเป็น image p jpeg นะครับ ซึ่ง Internet Explorer เนี่ยจะไม่เหมือนนะครับ จะไม่เหมือนกับ Firefox นะครับ Firefox ผมให้ดูนะครับ file นี้นะครับ upload เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็น image jpg สองตัวนี้นะครับ จะทำให้เกิด ถ้าหากโปรแกรมเมอร์เขียนไม่ดีเนี่ย จะทำให้เกิดบั๊กนะครับ ถ้าหากว่าไปดักในตัวนี้ของ Firefox ตัวเดียว และลืมดักของ ไอ อี นะครับ จะเกิดบั๊กทันทีนะครับ เมื่อไปดูใน ไอ อี เนี่ยจะเพี้ยนเลยนะครับ ซึ่งสองตัวนี้เราสำคัญมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีนะครับ ในการที่จะ เอ่อ เอา file ที่เรา upload ขึ้นมารันแสดงผลนะครับ ก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ move นะครับ โดยอย่างนี้ครับ เอาไปสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า upload ขึ้นมาก่อน upload นะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็ตามนี้แล้วครับ ก็มีนะครับตัวนี้เขาขอก๊อปมาเพื่อความไวนะครับ แล้วก็ มีบรรทัดหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไป ตรงนี้นะครับก็จะคือไอ้ตัวเนี้ยมันจะ get directory ที่ file อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ไอ้เครื่องหมายเอ่อ backslash สองครั้งเนี่ย ถ้าไปอยู่ใน string เนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวนะครับ พวกเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็จะอยู่สอนอยู่ในเอ่อเบื้องต้นนะครับ basic พวก backslash n นะครับ new line backslash r backslash t tab อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนอันนี้เป็น backslash backslash ก็คือ backslash ตัว backslash ตัวเดียวนะครับ อ่าแล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ว่า upload อันนี้จะเป็น path path ของมันนะครับ แล้วก็ชื่อว่า user file เอ่อตัวนี้เป็น pic นะครับ แล้วก็ name นะครับ name ก็จะเป็นชื่อของของ file ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะอ้างอิงกับตัวนี้นะครับ ชื่อ name แล้วก็มันจะมีนะครับเป็น array สองมิตินะครับ เป็นชื่อนะครับ แล้วก็ไซส์แล้วก็ชนิดนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็เอาชื่อของมันมาครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่ path เฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมลอง echo ให้ดูก่อน ซึ่งยังไม่มีผลอะไรนะครับสำหรับเเวลา upload นะครับ send ปุ๊บ ก็จะได้ เออผมลืมขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ จะได้ตรงนี้นะครับผมขึ้นบรรทัดใหม่ก่อน echo br นะครับ แล้วก็ save แล้วก็ run ใหม่ เห็นไหมครับ ก็จะเป็น path เป็นได้ C AppServ web upload หกจุด gif นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เราก็จะย้าย ย้าย file นะครับ ย้าย file ที่ upload เนี่ย จากที่อยู่ใน temp นะครับ temp name เข้ามาอยู่ใน dir นะครับ แล้วก็ผมขอขอก๊อปบรรทัดนี้ไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ if ตัว move upload มี ed นะครับ upload file นะครับ ตามด้วย string file นะครับ แล้วก็ file name อันนี้เป็น pic นะครับ แล้วก็ temp name นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะไปเอาตัวที่อยู่ใน temp นะครับ เป็น file จริงๆเลยเนี่ย เป็นสิ่งที่อยู่ใน temp นะครับ เอาออกมาย้ายไปที่ตัว dir นะครับ ก็คือ path ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งผมกำหนดเป็นตัวแปร dir นะครับ เสร็จปุ๊บก็เอามาแล้วก็ ถ้าหากว่ามันมันโอเคเนี่ย มันทำได้สำเร็จมันก็จะเข้ามาอยู่ใน if นะครับ ซึ่งผมว่า if ครอบไว้เนี่ย เพราะว่าเกิดมันมีปัญหา error อะไรนะครับ มันก็จะเออไม่เข้าตรงตรง if นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะให้มันแสดง echo ออกมานะครับ img src เป็น เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะมี path ว่าเอ่อ upload slash ข้างในก็จะเป็น pic name นะครับ pic name file pic name ตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นการตัดนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ แล้วก็ทำการต่อด้วยตัวจุดนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปร แล้วก็ต่อด้วยเอ่อ string นะครับ ที่เราตัดไว้ ซึ่งเอ่อ single quote นะครับ ถ้าหากว่ามันอยู่ใน double quote เนี่ย มันก็จะเป็นแสดงผลไปตามนั้นเลยนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยพยายามดูดูให้ดีนะครับ อย่างงงนะครับ ตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการรันดูนะครับ เมาส์ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ รูปที่เรา upload นะครับ ก็จะมา เดี๋ยวเราไปดูในโฟลเดอร์ upload นะครับ เห็นไหมครับสองจุด gif มาแล้ว ก็จะเป็นรูปลิงน้อยนะครับอาปากสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับสำหรับการ upload ก็ถ้าหากว่ายังมีข้อสงสัยนะครับ ก็จะถามไว้ในกระทู้ได้นะครับสำหรับเรื่องของ upload file ก็ยังมีนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอีกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ validate แล้วก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของ max file size นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาต่อในวิดีโอถัดไปนะครับ